นค่ะ ฟังทางนี้ค่ะยิงปืน นี่ล่ะค่ะ ของรางวัลตุ๊กตงตุ๊กตาหลายค่ะ
มาไปอีกแล้ว
มาเที่ยวกันเด้อค่ะ
ครับผม อ๋อลูกพี่นอนครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ งามค่ะ พูดละค่ะ ตุ๊กตา นี่ค่ะ เพิ่นมีทุกปีค่ะ เป็นงานประจำปีของอำเภอบัวใหญ่ งานงิ้ว ค่ะ เชิญมาเที่ยวมาชมได้เด้อค่ะ เด้อ นี่นะคะ ยามมื้อเว้นก็เงียบ แต่ยามมื้อคืนนี่โอ้ย คนหลายคักค่ะ ตั้งแต่บ่แม่นงานงิ้วก็คึกคักอำเภอบัวใหญ่เนี่ยค่ะ
มันจะเอาอย่างเดียวไง มันไม่กิน
ค่ะ เป็นกลางคืนดอกค่ะ
เอ้ยหมอเมียมัน มันก็ปลูกอ่ะ เมื่อก่อนนี้มันว่าอย่างนี้
ของหลายหลาย แต่ว่างานเพิ่งเริ่มค่ะ งานเพิ่งเริ่ม
ที่แถว
ของก็ยังมาบ่ทันเต็มปานใด
ประมาณเท่าไหร่
งานงิ้วบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ งานประจำปี
มา วิ่งหนีไปทาง
อันนี้แม่นหยังเนาะเนี่ยค่ะ
แม่ปลาลูกดอกให้เข้าได้เลย
โอ้ ปลาลูกดอก โอ้
เล็กกลางใหญ่ไม่มีฟาวได้ทุกรางวัล
โอ้ ปลาลูกดอก
เอาให้ติดอ่ะ ช่องไหน
งานจากมือบุค่ะเนี่ย
อย่างตู้ตากลางเนี่ย
งานกี่วันคะ
7 วัน
7 วัน วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
วันที่ 4วันแรกครับ
อ๋อ วันที่ 4เป็นวันแรก อันนี้เป็นวันเริ่มวันเตรียมค่ะ แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ